สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระทงหัวปลี แบบง่ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาแยก กลีบของหัวปลีก่อนค่ะ เราจะมีทั้งหมด 3 ขนาดนะคะ ขนาดเล็กนะคะ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาดก็จะแตกต่างกันนะคะ เราใช้ทั้งหมด 3 ไซส์ค่ะ ฐานกระทงวันนี้นะคะ เราจะใช้ความกว้างที่ 5 นิ้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเริ่มทำจากกลีบ ที่ใหญ่ก่อนนะคะ นั่นก็คือกลีบขนาด 4 นิ้วค่ะ เราจะพับครึ่งนะคะ เราก็จะ ดัดเขาให้โค้งเล็กน้อย แล้วเราก็ มาเสียบที่ฐานกระทงเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ เราจะใช้ด้านที่มันของกลีบหัวปลีนะคะ การวางกลีบของหัวปลีก็สำคัญนะคะ เพื่อนๆต้องกะระยะของเขาให้ดูสวยงามนะคะ การวางก็วางให้ระยะให้เท่ากันมากที่สุดนะคะ กลีบของเขาจะได้ออกมาสวยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลีบชั้นแรก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกลีบชั้นที่2กันเลยค่ะ โดยเราจะใช้กลีบของขนาดกลางนั่นก็คือขนาด 3 นิ้วนะคะ เราก็วางสับหว่างกันไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลีบชั้นที่2เราก็มาต่อกลีบชั้นที่3กันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับกลีบชั้นที่3เดี๋ยวเรามาใส่ดอกไม้กันเลยค่ะ ดอกไม้ที่เราใช้ก็คือดอกดาวเรือง1ดอกนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ ดอกเข็มนะคะ ตกแต่งรอบดอกดาวเรืองค่ะ การใส่ดอกไม้ก็มีหลายชนิดนะคะ เพื่อนๆก็คิดหาไอเดียได้เลยค่ะว่าจะใช้ดอกอะไรนะคะ จะใส่ดาวเรือง บานไม่รู้โรย หรือว่าดอกกล้วยไม้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำธูปและเทียนมาใส่ได้เลยค่ะ ปักไปตรงกลางเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกระทงหัวปลี แบบที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Pang 108 idea ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ